ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอนฝุ่นละอองจิ๋วแสนอันตราย
เดี๋ยวไปให้คุณหมอเอ็กซเรย์ปอดก่อนนะคะ 2-3 วันนี้ที่โรงพยาบาลมีคนป่วยเยอะผิดปกติเนอะ DLTV ว่าไหม
ใช่ใช่ตั้งแต่ย่ามานอนที่โรงพยาบาลเรามาเยี่ยมย่าทีไรก็เห็นแบบนี้ทุกทีเลย
สวัสดีจ้า ปกป้อง DLTV มาเยี่ยมย่าเหรอจ๊ะสวัสดีครับคุณแม่อิงฟ้า
สวัสดีครับคุณแม่อิงฟ้า
ใช่ครับ มาเยี่ยมย่าครับ ดูช่วงนี้โรงพยาบาลคนป่วยเยอะเลยนะครับ2 อาทิตย์มาเนี่ย คนป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจกันเยอะเลย เหมือนย่าของปกป้องและ DLTV ละจ้า
ระบบทางเดินหายใจเหรอครับ
ระบบทางเดินหายใจเหรอครับ เดี๋ยวไว้เจอคุณหมอ สงสัยตรงไหน ถามได้เลย คุณหมอใจดีจ้ะ ย่าเป็นไงบ้างครับ อาการดีขึ้นไหม ดีขึ้นแล้วล่ะ หายใจได้ทั่วท้องขึ้น น้ำมูกก็ไม่ค่อยมีละ ไม่ค่อยเคืองตาเท่าวันก่อนนะ
คุณย่าดูไม่เป็นอะไรมากอาการดูดีขึ้นเดี๋ยวก็คงจะหายแล้วนะครับ
สวัสดีตอนสายๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ดูหน้าตาสดใสขึ้น เห็นว่าทานข้าวทานผลไม้ได้เยอะขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
จ้า ก็เริ่มกินได้แล้วจ้า คุณหมอครับ สรุปว่าย่าเป็นอะไรเหรอครับ
อ๋อ คุณย่าน่ะได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 ก็เลยทำให้ร่างกายมีอาการระยะสั้นๆ ก็คือแสบตา ระคายเคืองตา มีน้ำมูกไหล ปวดหัวบ้าง แต่ว่าตอนมาถึงโรงพยาบาลน่ะจะหายใจถี่หน่อย ดีที่ไม่ได้เป็นหลอดลมอักเสบ เพราะบางรายก็จะมีอาการหลอดลมอักเสบกับอาการภูมิแพ้น่ะ
งั้นแสดงว่าอีกไม่กี่วันย่าก็กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า คุณย่าเป็นคนไข้ที่น่ารัก ไม่ดื้อเลย ทำตามคำแนะนำของคุณหมอเป็นอย่างดี เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วละจ้า ปกป้องสงสัยครับว่า PM 2.5 คืออะไรเหรอครับ
PM 2.5 น่ะเหรอปกป้อง มันก็คือมลพิษร้ายแรงในอากาศ ก็จะหมายถึงพวกอนุภาคที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.5 ไมครอน หรือน้อยกว่านั้นมาก ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องดูเท่านั้นถึงจะมองเห็น อย่าง ฝุ่นเขม่า สิ่งสกปรก ควัน และหยดของเหลว และหมอจะบอกเลยนะว่า PM 2.5 คือภัยคุกคามต่อสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะด้วยขนาดที่เล็กมาก และลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานาน มันจึงสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ลึก เมื่อเราสูดดมหายใจมันเข้าไปยังไงล่ะ
แล้วนี่ฉันไปสูดหายใจเอา PM 2.5 เข้าไปในร่างกายที่ไหนล่ะเนี่ย
ย่าครับมลพิษ PM 2.5 มันก็เกิดมาจากมนุษย์เรานี่แหละครับ ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้ ทั้งจากเครื่องยนต์ของยานพาหนะ และการเผาวัสดุต่างๆ ทั้งจากระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับอุตสาหกรรม สาเหตุของ PM 2.5 ในประเทศไทย ส่วนมากมาจากการเผาในที่โล่ง ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของ PM 2.5 มากที่สุด ตามมาด้วยภาคอุตสาหกรรม การผลิตและการขนส่งนะครับ
แล้ว PM 2.5 มันสามารถเกิดได้เองตามธรรมชาติไหมครับหมอ
ได้นะ ก็จะเป็นพวกฝุ่นเขม่าสิ่งสกปรก ควันไฟป่าเขม่าจากภูเขาไฟระเบิด อะไรทำนองนั้นแหละ
ถือว่าคุณย่าได้รับ PM 2.5 ไปในปริมาณที่ไม่มาก อาการก็ยังฟื้นฟูและกลับมาหายเป็นปกติได้เร็วจ้ะ หายเร็วๆนะครับย่า จะได้กลับบ้านกัน คุณหมอครับ แล้วถ้าคนที่หายใจเอา PM 2.5 เข้าไปเยอะๆ เขาจะมีอาการยังไงเหรอครับ
ส่วนมากอาการเบื้องต้นก็จะคล้ายๆคุณย่านี่แหละแต่ที่อันตรายคือภาวะแทรกซ้อนระยะยาวที่ร้ายแรงต่างหากที่จะทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ส่งผลกระทบต่อสมองหัวใจและปอดของเราเช่นเกิดหลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัวความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดสมอง โรคหอบหืดมะเร็งปอดโรคภูมิแพ้โรคหลอดลมอักเสบ หัวใจขาดเลือดหัวใจวาย และหัวใจเต้นผิดจังหวะและอาการจะกำเริบรุนแรงขึ้นการทำงานของปอดลดลงเสียชีวิตก่อนกำหนดหรือก่อนวัยอันควรยังไงล่ะนอกจากคนปกติจะต้องดูแลตัวเองให้ดีแล้วคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุเด็กเล็กหญิงมีครรภ์และผู้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจโรคเยื่อบุตาอักเสบโรคผิวหนังโรคหัวใจและหลอดเลือดยิ่งต้องระวังและดูแลตัวเองให้มากกว่าปกติ
คุณหมอคะคุณหมอคะมีคนไข้ระบบทางเดินหายใจอาการวิกฤตอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
ได้ หมอต้องขอตัวก่อนนะครับ ฝากพยาบาลแม่อิงฟ้าดูคุณย่าไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะหมอ งั้นเดี๋ยวขอแม่ไปหยิบที่วัดความดันก่อนนะ
ครับ
ครับ ฉันอยากรู้เรื่อง PM 2.5 มากขึ้น และเรื่องของการป้องกันตัวจาก PM 2.5 จะได้เตรียมรับมือได้ถูก นายช่วยฉันหน่อยสิ
ได้สิ เรื่องดีๆแบบนี้ฉันสนับสนุนอยู่แล้ว เริ่มต้นจากการเตรียมตัวกันเลยนะ อย่างแรกเลย เราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา อีกวิธีที่ช่วยได้ก็คือ ศึกษาวิธีลดการปล่อยฝุ่นละอองด้วยตัวเราเอง อย่างลดการขับขี่ ลดการเผาไหม้ และคอยตรวจสอบคุณภาพอากาศ จากแอปพลิเคชันอย่างสม่ำเสมอ อุปกรณ์อีกอย่างที่เราควรเตรียมติดตัวไว้ก็คือ หน้ากากอนามัยที่ช่วยป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ได้
เข้าใจแล้ว ถ้าเราเตรียมตัวรับมืออย่างดี ระหว่างที่มี PM 2.5 ขึ้นมา เราก็จะได้สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน และตรวจเช็คคุณภาพอากาศจากแอปพลิเคชันเพื่อความปลอดภัย ถ้าที่บ้านเรามีเครื่องฟอกอากาศ เราก็สามารถเปิดใช้งานเพื่อช่วยกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ได้ใช่ไหม DLTV
ใช่แล้ว เครื่องฟอกอากาศช่วยได้ เปิดเลย อีกวิธีที่ช่วยได้จากต้นเหตุเลยก็คือ การหันมาใช้พลังงานทดแทนอย่างจริงจัง
มาแล้วจ้า คุณย่า ขอแขนวัดความดันหน่อยนะคะ อย่าถามหน่อยสิว่า PM 2.5 มันมีผลกระทบต่อคน และมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยไหม PM 2.5 มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันจ้ะ เพราะ PM 2.5 สามารถลอยตามลมแรงไปได้ไกล ถึงหลายแสนไมล์จากแหล่งกำเนิด เมื่อมลพิษจาก PM 2.5 ไปเกาะบนพืชผลและป่าไม้ ทำให้ส่งผลกระทบต่อความสมดุลของสารอาหาร อย่าว่านะ ปัญหาเรื่องมลพิษ PM 2.5 มันต้องแก้ไขให้ตรงจุดเนอะ มันถึงจะช่วยลดมลพิษนี้ได้นะ อย่างงดการเผาในที่โล่ง หันมาใช้บริการขนส่งมวลชน และลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องคอยติดตามตรวจสอบ แหล่งที่มาของมลภาวะทางอากาศ เพื่อเข้าแก้ไขปัญหาได้ทันทีนะ โอ้โห ย่า เฉียบไปเลย แสดงว่าคุณย่าเข้าใจเรื่องของสาเหตุในการเกิด PM 2.5 มากขึ้นแล้ว ระหว่างรอคุณหมอกลับมา แม่มีเรื่องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโครงการไบโอดีเซล พลังงานทดแทนเชื้อเพลิงดีเซล มีส่วนช่วยลดปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น ปัญหาราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น จากการวิจัยคิดค้นไบโอดีเซล พบว่าเชื้อเพลิงเหลวชนิดนี้ที่ทำมาจากน้ำมันพืชและน้ำมันสัตว์ มีคุณสมบัติการเผาไหม้ใกล้เคียงกับดีเซลปิโตรเลียม ซึ่งสามารถใช้แทนกันได้ และช่วยลดมลภาวะทางอากาศที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดฝุ่นละอองและสภาวะเรือนกระจกได้อีกด้วย โดยกรมอู่ทหารเรือได้ทำการทดลองใช้น้ำมันไบโอดีเซลกับเครื่องยนต์ดีเซลพบว่า รถที่ใช้น้ำมันไบโอดีเซลเป็นเชื้อเพลิง สามารถลดควันดำได้มากกว่า50%สามารถลดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ได้20%ลดฝุ่นละอองได้39%ลดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้99%ถือเป็นพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยล่ะ นอกจากนี้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงมีความห่วงใยในปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมมือกับองค์กรภาครัฐและเอกชน จัดสร้างเครื่องต้นแบบสำหรับบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เพื่อบรรเทาทุกข์ของประชาชน ช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศอย่างยั่งยืน โดยได้คิดค้น วิจัย พัฒนา ต่อยอด ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา พระองค์ท่านทรงเป็นห่วงเป็นใยประชาชนของพระองค์ทุกเรื่องเลยจริงๆ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ ยิ่งช่วงนี้เราก็ควรหันมาดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และฟื้นฟูโลกให้ยั่งยืนมากขึ้น ด้วยแนวคิดและวิธีการต่างๆ เช่น เศรษฐกิจหมุนเวียน สังคมขยะเหลือศูนย์ การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือการใช้พลังงานสะอาดนั่นเองจ้ะ ส่วนคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ หรือยังขาดความรู้ความเข้าใจ และยังไม่ตระหนักในเรื่องนี้ ก็คงต้องออกกฎหมายและบังคับใช้ ลงโทษให้จริงๆสักทีนะ ย่า ย่าใจเย็นๆ วัดความดันอยู่ เดี๋ยวความดันสูงไม่ได้กลับบ้านนะครับ <laughs>
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าลืมเข้าไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ที่เว็บไซต์ dltv.ac.th และเว็บไซต์สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงเว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษกันด้วยนะครับ PM 2.5 มลพิษร้ายแรงในอากาศ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 2.5 ไมครอน หรือน้อยกว่า ได้แก่ ฝุ่น เขม่า สิ่งสกปรก ควัน และหยดของเหลว PM 2.5 สามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ลึกเมื่อสูดดม ถือเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ควรติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พกหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย
โอ้
ว้าว
ลาวาออกมาแล้ว
ภูเขาไฟระเบิด ลาวาไหลแล้ว DLTV แล้วภูเขาไฟระเบิดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอ?